นี่ครับ ตกปลาครับ ตกปลา ตกปลาในนาข้าว <laughs> ได้แล้ว นี่ลูกปลา <laughs> ลูกมันค่ะ อันนี้เมนูปิ้ง ปลาย่างไข่นะครับ เนี่ยบอก
ตายเร็วแต่
นี่เหรอ ไข่ครับ ไข่ ตะเพียนนี่ไข่ นี่ครับ นี่ อุ้ย มันมาสไลด์ลงมางี้
จำนี่ จำนี่ เดี๋ยวจะไป สงอแต่เตียน
สงอเลย
เก็บไปเตรียมนี่
สงอเลย สงอเลย บาท ตุแต่ไตรเน่บาท ครับ เยอะ แต่เวียเลยแต่บาทเนาะ ครับ ต้มปลาครับ พ่อครัวกำลังหาเครื่องนะ เครื่องหาได้ง่าย ไม่ต้องไปหาไกลเลยครับนะ มีเครื่องครัวนะครับ กล้วยก็เริ่มออกแล้วนะครับ กะว่าโดนตานะครับ 16 17 ก็ได้ตัดพอดีครับ ทำห่อข้าวต้มนะ ปลูกไม้ยืนต้นแซมครับ ประดู่ยางนา นี่ครับพ่อครัวของเรานะครับ กำลังทำเมนูต้มปลา หมกปลาซิว